ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงาน random นะคะ เราใช้หัวข้อดึงดูดคุณเข้ามาค่ะ ใครที่เข้ามานั่นหมายความว่าโชคชะตาอาจจะนำพาคุณเข้ามา หรือความบังเอิญใดๆ ในโลกของความเชื่อมักจะถูกขีดและกำหนดเอาไว้ค่ะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ random ที่ว่านะคะ ใช่คุณหรือเปล่าที่ชะตาผูกมัดให้รักคนมีเจ้าของ คุณกำลังเป็นคนหนึ่งที่ผ่านความรักมา ถ้ามีรักมา3ครั้ง2ใน3รักคนมีเจ้าของ หรืออาจจะรักคนมีเจ้าของมาตลอดเส้นทางเลยก็ได้แหมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นภาพรวมนะว่า วันนี้เราดูดวงให้กับคุณนะคะ ราศีคุณขึ้นหรือเปล่านะคะ และก็พลังงานราศีคุณขึ้นแล้วเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน แล้วเราจะปลดล็อกความที่เป็นการถูกขีดเส้นด้วยโชคชะตาได้หรือเปล่า เป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ กับเรื่องราวนะ เดี๋ยวใช้ไพ่จากราศีดำเนินเรื่องในการพยากรณ์ในหัวข้อนี้ค่ะ และเราใช้ไพ่พาสเทลนะคะในการเปิดพลังงานกำลังใจให้กับคุณนิดนึงนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่พลังงาน random วันนี้มาใช่คุณหรือเปล่าเนาะที่ชะตาผูกมัด ให้รักแหมคนมีเจ้าของตลอดเส้นทางความรักของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ปรารถนาในรัก ปรารถนาในรักแท้ แล้วคุณมองว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ คุณมองความรักเป็นพลังงานชีวิตที่ดีค่ะไม่เข็ดนะ เป็นสายไม่เข็ดด้วยนะคะ โอ้โห ชัดเจนค่ะ The High Priestess นะคะ นั่นหมายความว่าคุณมักจะเจอความรักคนมีเจ้าของ และไม่ใช่คุณเป็นเจ้าของเขานะ คุณอาจจะเป็นคนที่สอง คนที่สาม หรือคนที่เขาคุยด้วย คุณมีความรัก คุณอ่อนไหว คุณน่ารักแต่มักจะไปหลงคลมความรู้สึกของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเขาอาจจะยังคาราคาซังในความสัมพันธ์ของเขาอยู่ ขอดูกำลังใจที่โชคชะตาอยากให้คุณนิดนึงค่ะ แรงดึงดูดแล้วด้านเป็นอะไรที่กฎแรงดึงดูดมักจะพาคุณให้รักคนมีเจ้าของ และไอ้เจ้าคนมีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยดันก็มาสนใจคุณอีก ซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะคะ ว่าคุณกำลังผิดที่ผิดเวลากับความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเริ่มต้น บางทีมันไม่ใช่ความผิดของคุณนะ เพราะคุณไม่รู้จริงๆ ก็เป็นได้ แต่หลังจากนั้นถ้าคุณรู้แล้วอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า สติและความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตรักแล้วนะคะ มาดูต่อค่ะ เมื่อคุณถูกลมพัดผ่านมาให้เจอ random นี้นะคะ random นี้ผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะคะให้ถือว่าไม่มีวันหมดอายุ random นะให้ถือว่าโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ช่วงไหนก็ถือว่าเป็นเวลาช่วงปัจจุบันของคุณเสมอนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะวันนี้เราเลือกใช้ไพ่จากราศีนะคะเป็นพลังงานในการถ่ายทอดเรื่องราวของคุณนะคะและเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะคะและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปลดล็อก keyword โชคชะตาได้อย่างไรโอ้ Hanged Man นะรักคนมีเจ้าของตลอดเลยหรือโดนถูกหลอกให้รักตลอดเลยนะมา บางคนอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งนะคะแต่สมมุติว่า3ใน3ครั้ง2ใน3นะ5ครั้ง3ใน2 3ใน5อย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะยินดีต้อนรับค่ะ เรามาเข้าสู่เรื่องราวของการพยากรณ์กันก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยราศีของคุณกันถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วเรื่องราวนี้เริ่มใช่เกี่ยวกับคุณแล้วมาลองเช็คราศีดูว่าใช่ราศีของคุณหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเปิดใจกว้างๆค่ะแรนดอมนี้เป็นเพียงภาพรวมไม่ได้เจาะจงฐานดวงวันเดือนปีเกิดใครฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะอย่านำคำพยากรณ์ไปตัวเป็นเขาเรียกว่าไปเป็นตัวชี้วัดดวงของคุณนะคะแนะนำมาดูดวงส่วนตัวหรืออยากเรียนไพ่ยิปซีเนาะ ID ไลน์ของผู้ทำนายนะคะอยู่ที่หน้าปก YouTube ค่ะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้นะคะถ้าสนใจทักถามมาเรามาว่ากันด้วยพลังงานความรักของคุณกันดีกว่านะ ใช่คุณหรือเปล่าหัวข้อนี้ดึงคุณมาแล้วนะคะชี้ชะตาผูกมัดให้รักคนมีเจ้าของคุณเป็นคนที่ปรารถนาในรักและคุณมักจะเจอคนมีเจ้าของคุณตกเป็นตำแหน่งเงาตำแหน่ง2นะคะกดแรงดึงดูดค่ะแหมโชคชะตากลั่นแกล้งนะให้เราไปรักคนที่มีเจ้าของตลอดเลยนะพลังงานของคุณนะคะคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าราศีคุณปรากฏเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้เคล็ดกันนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน6ราศีนี้มักจะอยู่ในเส้นโดนเขาเรียกว่าเวลามีความรักมักเจอคนมีเจ้าของมาจีบหรือมักจะตกเป็นตำแหน่งที่เราไม่ได้ตั้งใจมีฐานตัวเลขให้ด้วยค่ะลองดูใช่วันเกิดคุณหรือเปล่าคะ เมื่อพูดถึงตัวเลขเหล่านี้คุณลองนึกดูใช่ตัวเลขที่อยู่ในชีวิตประจำวันคุณไหมเมื่อคุณเห็นเลขนี้คุณนึกถึงตัวคุณเองนะคะตัวเลขที่ปรากฏในดวงของคุณนะคะมีตำแหน่งของเลข2ค่ะ มีตำแหน่งของเดี๋ยวนะมีตำแหน่งของเลข1และมีตำแหน่งของเลข9 219เป็นอะไรได้บ้างนะคะลองดูซิใช่วันเกิดคุณไหมนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะเกิดวันที่1ค่ะเกิดวันที่2เกิดวันที่9เกิดวันที่11เกิดวันที่12เกิดวันที่19นะคะเกิดวันที่21เกิดวันที่22เกิดวันที่ 9นะคะนี่คือพลังงานมีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันอาทิตย์วันจันทร์มีความเกี่ยวพันกับเดือนมกราคมเดือนกุมภาเดือนกันยาเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาค่ะลองดูนะคะมีตุลาด้วยนะมีตุลาด้วยตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาใช่วันเดือนปีเกิดคุณหรือเปล่าคะ ถ้าใช่เอ๊ะมันยังไงกันแล้วลองไปดูสิคะว่า รถที่คุณขับอยู่มีตัวเลข219ตัวใดตัวหนึ่งหรือ2ตัวหรือทั้งหมด3ตัวคะ บัตรประชาชน3ตัวหลังของคุณมีเลข2หรือมีเลข1หรือมีเลข9ไหม3ตัวหลังลองเช็คดูนะคะ3ตัวหลังเบอร์มือถือของคุณมีเลข2เลข1หรือเลข9หรือเปล่าตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งหมดนะคะและลองดูสิคะว่า เลขที่บ้านของคุณเลขที่ห้องที่คุณอยู่มีเลข2เลข1หรือเลข9ไหมชั้นที่คุณพักอาศัยด้วยนะคะ สามารถเป็นพลังงานที่ส่งผลให้เรารู้ว่าแรนดอมนี้อาจจะเป็นของเราหรือเปล่านะคะทีนี้เราไปดูกันค่ะดวงของคุณเป็นดวงแข็งเนาะ ดูคุณปรารถนาในรักนะคะคุณปรารถนาในรักแต่ความรักหรือโชคชะตามักเล่นงานให้คุณได้เจอคนที่มีเจ้าของนะคะและมักจะดึงดูดคนที่มีเจ้าของมาชอบคุณซะด้วยและคนที่มีเจ้าของเหล่านี้ดันตรงสเปคคุณซะด้วยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าหวั่นไหวไปกันใหญ่นะคะคุณได้ไพ่ The World ค่ะ พลังงานแรนดอมนี้อย่าไปกดตัวเองแค่คนไทยนะคุณอาจจะถูกคนที่เขาสายเจ้าชู้นะคะสายแบบแรงดึงดูดสายที่แบบว่าพลังงานในการดึงดูดความรักเยอะเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยหรืออาจจะเป็นคนไทยด้วยและเมื่อคุณรู้เหตุและผลในเรื่องของเรื่องราวเหล่านี้คุณมักที่จะเลือกถอยออกมานะคะเลือกถอยออกมาเพราะคุณยังมีเขาเรียกว่าพลังงานของศักดิ์ศรีมีความเป็นหนึ่งนะคะมี ถึงแม้ว่าจะรักถึงแม้ว่าจะช้ำแต่เลือกที่จะกล้าหาญที่จะเด็ดขาดดึงตัวเองออกมานะคะคุณมองว่าโลกใบนี้มันไม่ได้เล็กหรอกมันไม่เท่าใบมันไม่ใช่แค่ใบไม้ใบเดียวหรอกคุณมองว่าคุณย่อมมี โอกาสที่จะมีความรักแต่ชะตาเหมือนเล่นตลกค่ะคุณอาจจะติดเรื่องราวของวิบากกรรมหรือว่าความอะไรที่ผูกสัมพันธ์มาตามภพชาตินะคะเป็นใช้วิจารณญาณนะคะ ตามภพชาติจึงผูกสัมพันธ์ทำให้เรารู้สึกว่าพอเราถอยจากความสัมพันธ์นี้พอเราเจอคนที่ใช่อีกแล้วแล้วเราก็รู้สึกโอเคแต่กลายเป็นว่าอะไรอีกไหมคะมันก็วนมาเป็นวัฏจักรตำแหน่งนี้คือเอ้าเขามีเจ้าของบางทีคุณอาจจะรักเขาเขารักคุณในจังหวะที่เขาโสดก็ได้นะ โสดนะแต่พอคนเก่ามาเขาไปกับคนเก่าอ้าวไหนบอกเลิกกันแล้วมันเป็นพลังงานเลิกกันจริงแต่พอคนเก่ากลับมาเขากลับเลือกคนเก่า หรือเขาอาจจะเผลอใจมาหลงเสน่ห์คุณแล้วบอกคุณว่ากำลังมีปัญหากับคนเก่า แล้วซึ่งตอนหลังเขาอาจจะเคลียร์กันได้คุณก็กลายเป็นคนที่ถูกตัดทิ้งนะคะหรือทั้งนี้ทั้งนั้นเขาอาจจะรักคุณมากรักมากสื่อสารกันไปมารักมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็อาจจะยื่นข้อเสนอให้คุณว่า เขามีตัวจริงของเขานะแต่เขาขาดคุณไม่ได้ขอดูแลคุณเป็นโลกอีกใบได้ไหม The World ดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังนะคะในเกณฑ์พวกนี้แม้กระทั่งแต่ถ้าเป็นเกณฑ์ตกตำแหน่งพ่อม่ายมาจีบแม่ม่ายมาเป็นคนรักของคุณมันก็ถือว่าผ่านความรักมาแล้วมันก็จะมีทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าจะคาราคาซังกับความรักเดิมหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุการณ์เหล่านี้มักจะวนเวียนนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าในตำแหน่งนี้เฮ้ย มันเป็นอีกงี้อีกแล้วเหรอ The World ฉันอยากจะเป็น The Sun แล้วนะฉันอยากจะเป็นโลกใบใหม่ฉันอยากจะเป็นคนมีคนของฉันและเขาก็เดินทางมาเพื่อฉันมารักฉันมาเพื่อเป็นคู่ของฉันแต่สุดท้ายมันก็ตกตำแหน่งอีรอบเดิมกับเรื่องราวความรักที่เหมือนเหมือนเดิมนะคะกับปัญหาที่คาราคาซังคุณได้ไพ่ความรักตรงกับตำแหน่งเดทนั่นหมายความว่าความรักของคุณพอมาถึงจุดหนึ่ง พอรู้เคลียร์ใจหรืออะไรเราจะอยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าใกล้เคียงคล้ายคลึงกับความสัมพันธ์ที่ผู้ทำนายสื่อสารออกมา The Star ค่ะแต่ถามว่าคุณหมดกำลังใจไหมคุณไม่หมดคุณเป็นดวงมีเสน่ห์คุณก็มีเสน่ห์ที่จะดึงดูดคนเข้ามาได้เรื่อยๆแต่ว่าดวงของคุณอาจจะเพราะ ใบนี้ก็ได้นะ Hanged Man ค้างคาผูกพันวิบากกรรม The Tower ความรักมักไม่ค่อยสมหวังก็เป็นได้เรามีวิธีเคลียร์หัวใจค่ะ นะคะเดี๋ยวเราไปเคลียร์หัวใจกันนะคะเดี๋ยวแม่หมอเลือกใช้ไพ่ชุดนี้ในการเคลียร์หัวใจของคุณนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องราวเหล่านี้จะพ้นเมื่อไหร่แล้วเราจะเจอตัวจริงของเราเมื่อไหร่นะคะเมื่อคุณตรงราศีแล้วคุณมีฐานตัวเลขที่ปรากฏในคลิปนี้นะคะแนะนำว่าฟังให้จบคลิปดีกว่านะเราไปดูกันนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะวนเวียนเป็นวนลูปเป็นวัฏจักรของคุณ สักนานแค่ไหนนะคะดวงของคุณมีเกณฑ์สิ้นสุดค่ะมีเกณฑ์ตัดขาดนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเหมือนเป็นการชดใช้ความรู้สึกนะเวลาที่เราผิดหวังในรักมันทุกข์เนาะนะคะวิบากกรรมมันอาจจะคนเราก็จะเรียกวิบากกรรมนั่นแหละนะคะวิบากกรรมของคุณใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะเพียงแต่ว่าบางคนหมดเร็วก็5เดือนนับจากนี้เป็นต้นไปบางคนก็อาจจะต้องผ่านชีวิตจากนี้ไปกับขึ้นขึ้นลงลงประมาณ5ปีตำแหน่งดาวพฤหัสมันเด่นเนาะ นะคะตำแหน่ง8นะคะเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะวนลูปอยู่ได้นะคะ ตำแหน่งเลข8ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของราหูได้ด้วยนะ โอ้โหจะมีคนอยากจะเข้ามาอุปถัมภ์คุณตลอดเลยดูแลอุ้มชูนะคะ ให้เป็นโลกอีกใบของเขาเสมอเลยนะคะตำแหน่ง2ดาบนะคะซึ่งมันก็เป็นเลขคู่ที่บาดใจนะแสดงว่ามันไม่ใช่คู่ของเราจริงๆนะ ตำแหน่ง8ดาบก็คือมืด8ด้านเจออะไรมักเป็นอย่างนี้ตลอดซึ่งเราก็ไม่ได้อยากที่จะเจอนะคะ ถ้าถามว่าจะหมดไหมลองดูค่ะ ถ้าคนที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญหรือใดๆก็ตามหลังจากนี้5เดือนอาจจะสิ้นสุดวิบากกรรมของคุณบางคนอาจจะยาวนานอยู่ประมาณ5ปีนะคะแม่หมอมองว่ามันมีพลังงาน5ปี5เดือน นะคะ5เดือน2ปีแล้วก็5ปีมันอยู่ที่ว่าใครจะเข้าสู่เกณฑ์พ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองเมื่อคุณพ้นเกณฑ์แล้วนะคะ เมื่อคุณพ้นเกณฑ์แล้วนะเดี๋ยวแม่หมอเปิดเจาะเลยไหม คนวันจันทร์นะใครตรงราศีใครตรงตัวเลขแล้วมาดูวันหน่อยนะ ว่าใครจะหมดเร็วที่สุดนะคะขอดูพลังงานของคนวันจันทร์คนวันจันทร์ติดพลังงานนะคะอาจจะยาวนานหน่อยนะคะติดไพ่ของกิเลสตัณหาราคะคนวันอังคารนะคะน่าจะหลุดเร็วที่สุดอยู่ที่5เดือนนะคะ คนวันพุธนะคะอาจจะต้องชดใช้วิบากกรรมหน่อยนะคะ11เดือนนะ คนวันพฤหัสนะคะใกล้หมดแล้วคนวันพฤหัส5เดือนเป็นอย่างน้อยแล้วนะคะ คนวันศุกร์อาจจะต้องไพ่วิบากกรรมจนกว่าจะหลุดพ้นอันนี้ไม่มีขอบเขตนะคะ น่าจะอยู่ที่5ปีนะคะและคนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์ปลดล็อกค่ะเร็วๆนี้แล้วนะคะน่าจะพ้นแล้วน่าจะได้พบเจอความรักของตัวเองแล้วนะคะคนวันอาทิตย์ไพ่เดสนะคะใกล้จบนะคะดังนั้นคนที่น่ากังวลใจที่สุดนะคะจะเป็นคนวันจันทร์นะคะจันทร์พุธนะคะ จันทร์พุธศุกร์เสาร์ เดี๋ยวนะจันทร์ พุธ ศุกร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ อ๋อ แม่หมอจำผิดโอเคคนที่เราจะต้องปลดล็อก keyword ไปทำบุญหนุนไปขอพรกันดีกว่าเนาะจะคนวันจันทร์นะคะคนวันพุธ คนวันศุกร์แล้วก็คนวันอาทิตย์ นะคะให้ไปขอพรความรักนะคะหรือไป ทำบุญนะคะทำบุญกับสิ่งใดได้บ้างแม่หมอแนะนำเนาะให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญเกี่ยวกับงานขาวดำนะคะให้ไปทำหรือทำนุบำรุงนะคะเขาเรียกว่า ศาลาสวดศพนะคะสร้างศาลาสวดศพนะคะหรือว่าทำบุญโรงศพนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์ใหญ่หรือทำบุญบริจาคเลือดจะช่วยดีอยู่นะช่วยโอเคช่วยได้ราบรื่นอ่ะเรามาดูกันถ้าเราทำบุญแล้วปลดล็อกปลดใจเราแล้วภาพรวมทุกคนทั้ง7วันจะเป็นยังไงดีขึ้นค่ะอย่างน้อยสบายใจภาพรวมดีขึ้นจากนี้ไปความรักก็จะเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณคุณจะมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่ที่พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ และ8ถ้วยอะไรที่มันไม่ดีจะจากจรนะคะดังนั้นนะคะมีเกณฑ์สิ้นสุดทุกอย่างมีเกณฑ์สิ้นสุดค่ะไม่มีอะไรจะคงอยู่ตลอดไปนะคะลองเลือกทำบุญนะคะวิธีการทำบุญนะคะให้เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเราเนาะวันเดือนปีเกิดนะคะและอธิษฐานบอกฟ้าดินเป็นพยานวันนี้ข้าพเจ้ามาทำบุญตรงนั้นตรงนี้นะคะ นะด้วยปัจจัยส่วนหนึ่งจากอาชีพสุจริตข้าพเจ้าเนาะแล้วก็บอกว่ามาทำบุญหวังว่าบุญนี้จะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะแล้วก็ขอให้ชีวิต ความสัมพันธ์ของข้าพเจ้าไม่ติดวิบากกรรมราบรื่นนะคะมีคู่เป็นของเรามีใจเป็นของเรามีความรักที่เป็นของเราลองอธิษฐานดูค่ะเชื่อว่าอาจจะส่งผลก็ได้ถ้าคุณบังเอิญมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะตำแหน่งคุณเป็นตำแหน่งของความรักค่ะ นะคะเป็น Queen of Cup แต่ในขณะเดียวกัน ใจคุณมักจะเป็นสองตลอดนะคะทั้งๆที่คุณปรารถนาความรักที่เป็นหนึ่งแต่คุณมักจะเจอกฎแรงดึงดูดให้เจอคนที่เขาเรียกว่า friendly เจ้าชู้นะ ปากหวานนะมันแพ้ทางกันจริงๆนะพลังงานของคุณแพ้ทางลองทำตามนี้ค่ะเชื่อว่าดีขึ้นแน่นอนอ่ะโชคชะตาอยากจะบอกอะไรคุณนะถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะโชคชะตาอยากจะบอกอะไรคุณคะ6ดาบค่ะอย่าไปคิดว่ามันเป็น อย่าไปคิดว่าในอนาคตจะต้องเป็นแบบนี้อีกนะคะโชคชะตาบอกว่าอย่าไปคิดว่าการเดินทางข้างหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าอะไรที่เรายังไปไม่ถึงอย่าคิดว่าเราต้องเจอเหตุการณ์ที่มันแย่ๆอีกโชคชะตามันอาจจะไม่ได้มีทางตันเสมอไปเมื่อทางนี้มันไม่โอเคคุณก็สามารถไปอีกเส้นทางหนึ่งได้คุณเป็นผู้เลือก โชคชะตาพามาแต่คุณเป็นผู้เลือกซ้ายขวาหน้าหลังนะคะดังนั้นถ้ารู้ว่าผิดที่ผิดทางฝืนต่อไปมันทุกข์นะคะถ้ารู้แล้วมันไม่มีความสุขให้หยุดและเลือกชะตาชีวิตของตัวเองนะคะใบสุดท้ายรับรองว่าคุณจะพบเจอแต่ความสุขความสมหวังอะไรที่เป็นของคุณย่อมเป็นของคุณอะไรที่เป็นความสุขที่คุณเลือกมากับมือตัดสินใจอย่างดีที่สุดอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมที่สุดอยู่บนพื้นฐานที่ดีที่สุดคุณย่อมได้รับกลับมาแบบยอดเยี่ยมที่สุดค่ะไพ่บอกแล้วชะตาชีวิตเป็นของคุณชะตาพาคุณมาได้ให้คุณเจอเรื่องราวเหล่านี้แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกให้คุณเป็นแบบไหนได้ในปัจจุบันและอนาคตค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับเรื่องราวของคุณถ้าใครเข้ามาตรงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะใครอยากให้แม่หมอทำหัวข้ออะไรแล้วอยากลุ้นดูว่าราศีตัวเองจะขึ้นไหมให้พิมพ์หัวข้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือใครอยากแชร์ความรู้สึกใดๆแม่หมอไปอ่านและแม่หมอไปคุยด้วยใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเป็นกำลังใจแชร์บุญครูไพ่นะคะแชร์เป็นค่าครูบุญครูไพ่ได้เลยนะคะปรารถนาให้ผู้แชร์คลิปนี้ได้ปลดล็อกความสุขได้มีแต่ความสุขปลดล็อกความทุกข์กันแล้วกันนะคะส่วนใครอยากจะสนับสนุนแม่หมอเอ็นดูนะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S ดอลลาร์นะคะที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมันก็จะทาง YouTube เป็นคนจัดทำขึ้นค่ะปลอดภัยค่ะแล้วเขาก็จะแปลให้คุณได้มาสนับสนุนช่องแม่หมอนะคะแล้วชื่อของคุณจะโดดเด่นในคอมเมนต์ของคุณทันทีโดยไม่ต้องพิมพ์อะไรนะคะสวัสดีค่ะ